สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่อง MusDiary Channel นะคะ วันนี้นะทุกคนเราจะมาทำคลิปที่เขาฮิตกันมานานแล้วก็คือทำเพชรติด ARMY BOMB หรือคริสตัลติด ARMY BOMB นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยเลือกที่จะมาทำนั่นเองทุกคนแล้วก็ได้มาแบบนี้นะคะ น่ารักมากทุกคน ซึ่งตัวเพชรที่เราเลือกใช้เนี่ยอันนี้จะเป็นเพชรแบบมีเอฟเฟกต์แบบหลากหลายสีอะไรเงี้ยคือแต่ว่าน้องก็จะอมม่วงชมพูที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ อันนี้เซตละสามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีด้วยนะคะ มีกาวแท่งใหญ่มาก แล้วก็มีถาดใส่เพชรดินสอจิ้มเพชร แล้วก็เพชรประมาณเกือบ สามพัน เม็ดทุกคนเอออันนี้ก็คือเหลือเลยทุกคนเราติดมาคือเหลือแบบครึ่งซองอะคือแบบเหลือไว้ไปติดน้องแหวนก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ไลน์นะคะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ที่เป็นสีๆนะคะ กันแบบกาวโดนน้อง ARMY BOMB ก็ติดสติกเกอร์ที่เป็นสีๆก่อน เราจะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งทาสีหรือว่าไม่ต้องติดกาวไปที่ตัว ARMY BOMB โดยตรงนะคะ น้องก็จะปลอดภัยนะคะทุกคน ผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้จริงๆสีจริงๆสวยมาก ถ้าน้องโดนไฟในคอนเสิร์ตนี่คงแบบ โอ้ perfect อะทุกคนก็ไปดูกันนะคะว่าเราติดยังไงว่าเราแบบอัดคลิปนี้นานมากทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ เย้ เป็นไงบ้างคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปทำน้อง ARMY BOMB ติดคริสตัลหรือเพชรนั่นเองนะคะ ก็เนี่ยคือทำรอไว้เพื่อแบบไปคอนเสิร์ตเลย แต่ว่ายังไม่ได้หยิบเวอร์ special มาทำเดี๋ยวรอสติกเกอร์ที่เป็นน้อง special ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปติดน้อง special ด้วยนะคะ เพื่อจะพกไปคอนทั้งสองอันนั่นเองนะทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะไปทำตามกันได้นะคะ เลือกเพชรที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็เลือกสีที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอวดกันด้วยนะคะ อันยอง.